อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาต่อกันที่ ทะเลนะครับ ตรงนี้เป็น ทะเล บลาเว ไพรวันนะครับ ไม่ไม่ได้มาทะเลนานแล้วนะครับตรงนี้ เราเคยมาตรงนี้ประมาณสองปีที่แล้ว ตอนนี้ก็ลอง มาอีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนทิวทัศน์นะครับ เขามาใส่ที่นั่งมีหมานั่งด้วยนะตรงนี้ ยาวถึงข้างหน้านู้นเลยนะครับ เพราะว่าที่ผมมา ก่อนหน้านี้ มานั่งแบบนี้เขายังไม่สร้างอีกนะครับ ตอนนี้เขามาทำที่นั่ง ริมทะเลแล้วนะครับ ก็ใส่หินเต็มเลยหมดเลยตรงนี้ เขาปรับปรุงใหม่แล้วนะ ดูกว้างมากเลยตอนนี้ที่นั่งอะไรก็ แต่ก่อน หาดมันจะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ มัน กัดเซาะนะครับ ตอนนี้เขาถมมาถึงตรงนี้แล้ว ดูสวยงามมากเลยตอนนี้ ที่นั่งจะยาวสุดเลยนะครับตรงนี้ ช่วงนี้ น่าจะไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่น่าจะช่วงเย็นประมาณสี่โมงห้าโมงนะตอนนี้เรามาประมาณบ่ายสองไม่ค่อยมีคนนะครับ แต่ลมเย็นสบายนะ ลมพัดสบายมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ หาดบลาเวอีกนะครับ มางมหอยนะครับ นี่ได้หอยแล้วนะครับ หอยคางไหมนี่ น่าจะหอยคางนะครับ หาอยู่ริมหาดนะครับ ได้มาสองเม็ด ตอนนี้กำลังหาอยู่ หาอยู่ริมริมริมนะริมริม ริมริมหาด มันจะจะอยู่ ขอบริมริมนะ ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ นั่นนะ อันนั้นก็ kulit tu. อ่ะได้แล้วตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวมันละ อ่านี่อีกตัวหนึ่ง นี่ ตัวหนึ่ง ได้มาแล้ว อ่ะนี่ นี่ คนนี้ไม่ใช่ เราลงไปหาหอยเมื่อกี้สักพักหนึ่งนะ ตรงนี้ บริเวณรอบๆเนี้ย ถึงตรงนู้น เดินเล่นๆระหว่างเพลินๆได้หอยกี่ตัวแล้วเมื่อกี้
สิบสอง
กี่ตัว ฮะ
สอง
สิบสองตัว
อืม
อืมดู สิบสองตัว
อืม
อืม หอยหอยอะไรนี่ หอยคางขาวหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันต่อนะ จะไปเล่นน้ำไหม ไป ไปฟ้า เดี๋ยวไปเล่นน้ำกันต่อนะครับทุกคน ไปเลยครับ
ไปเล่นนั้น มาไม่ถึงก็อย่ามาดิ
บรรยากาศดีนะครับ ไม่ได้มานาน ตื่นเต้นมากเลยนะครับ เล่นน้ำทะเล ว้าว
Baru mai.
ผี
Apa tak lagi? Baru mai.
Mana? Oh, basah. Oi.
เราจะให้น้ำที่หลัง ไปสู่เรือชมวิว
Jauh.
บลาเว Pantai Blawe. เดินแหดินี่ อ๋อเบ
Nah, berarti di sini mula ha. Ke? Hmm.
Lah, pada ingat kita naik perahu situ tu.
Nak main.
Bila ni.
Nak main
Maju.
Nak main
เ
มันกระตุกอันนี้
อืม
อี พี นี้ก็จบแล้วนะครับ เดินตอนนี้เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ โอเคพอแค่นี้ก่อน ช่วงขากลับวันนี้ ที่เราไปหาหอยนะ หอยตัวนี้ที่เราหานะ ส่วนหอยนี้ ที่เราซื้อจากชาวบ้านนะ เขาขายให้เรากิโลยี่สิบห้าบาท แต่ไม่แน่ใจว่า เขาเรียกชื่อว่าหอยอะไรนะ เอ่อเราซื้อสองกิโลหอย อืม โลยี่สิบห้าบาทสองโลห้าสิบบาท ต้องแช่น้ำไว้หนึ่งคืน ที่เขาบอกนะแล้วก็พรุ่งนี้ก็ ทำ กับข้าวได้นะ โอเคพอแค่นี้ก่อนนะครับ